มาถึงเรื่องที่สองนะเป็นเรื่องภัยใกล้ตัวที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันก็คือเรื่องของเอ่อ ขนมครับ ก็คือขนมเจลลี่ ผมเชื่อว่าลูกๆหลานๆหลายๆบ้านเนี่ยชอบกินไอ้เจลลี่นะ ผมเองนะตอนเด็กๆก็ชอบกินเจลลี่นะ โตขึ้นมาก็ยังชอบกินอยู่นะ แล้วก็ซื้อให้ลูกๆกินบ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าก็อร่อยดีนะ แล้วก็ มันมีคำเตือนออกมาว่ากิน มากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นอันต
หมอนสุขภาพ เทมซอฟ รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขา และ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
รายถึงชีวิตได้ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ จากไอ้ขนมที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะ แล้วก็กินกันแทบจะแบบเด็กทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะ ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า จากกรณีที่เกิดขึ้นกับชาวอังกฤษครับ มันมีการทำเรียกคล้ายๆกับทำ challenge แล้วกันกินเยลลี่รสโคลามากถึง สาม กิโลกรัมภายใน สาม วัน ก็คือวันละกิโลนะกินกินเข้าไปเนี่ย จนเกิดภาวะลำไส้อักเสบเฉียบพลัน แม่ก็หาเรื่องเนาะหาทำจริงๆนะ จากเหตุการณ์นี้ครับ อย.ของประเทศไทยก็ออกมาเตือนประชาชนครับว่าอย่าทำเลียนแบบนะ คือเด็กๆผมก็เคยคิดนะ ใครจะไปทำเลียนแบบว่า มันมีจริงๆนะ นั่นก็ต้องระมัดระวังครับ พยายามเตือนเด็กในบ้านหน่อยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมากันเร็วใช่ไหม ก็พยายามเตือนแล้วก็ระมัดระวังครับว่า ทาง อย.เองก็บอกว่าอย่า ทำเลียนแบบครับ พฤติกรรมบริโภคเยลลี่ปริมาณมากๆเนี่ยซึ่งมันมีเหตุผลของมันนะว่าทำไมกินเยลลี่เข้าไปเนี่ยปริมาณเยอะๆเนี่ยมันถึงมีปัญหาเพราะว่าเจลลี่เนี่ยมีเจลาตินแล้วก็น้ำตาลสูงครับหากบริโภคเข้าไปปริมาณมากๆเนี่ยจะไปรบกวนระบบทางเดินอาหารอย่างรุนแรงครับแล้วก็ถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนเข้ามาอาจจะทำให้ไปสู่ลำไส้อุดตันหรือการอักเสบของผนังลำไส้รวมไปถึง เอ่อเสี่ยงต่อลำไส้ทะลุก็คือว่ามัน มันมันมันเยอะเกินไปอ่ะร่างกายมันรับไม่ไหวนะครับคำแนะนำของอย.ก็คือบริโภคแต่พอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ลูกอมหรือของขบเคี้ยวเด็กควรบริโภคแต่น้อยครับและอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองครับสองก็คืออ่านฉลากโภชนาการครับเดี๋ยวนี้เนี่ยข้างหลังมันเขียนไว้ชัดเจนนะว่ามีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่เจลาตินเท่าไหร่พลังงานเอ่อเท่าไหร่แล้วก็บอกหน่วยบริโภคด้วยหน่วยบริโภคก็คือจะหนึ่งซองก็ตามเนี่ยเขาจะเขียนอย่างเช่นบางซองที่มันเป็นซองใจแอนอย่างเงี้ยมันก็จะเขียนเลยครับว่าสามหน่วยบริโภคแปลว่าหนึ่งซองเนี่ยแบ่งกินสามครั้งนะไม่ใช่กินแค่ครั้งเดียวแล้วก็หนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยมันก็ควรกินแค่หนึ่งครั้งในหนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับอย่างที่สามก็คือผู้ป่วยควรระมัดระวังครับถ้าเกิดใครมีเอ่อเขาเรียกว่าอาการของความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารหรือเอ่อมีโรคเกี่ยวกับโรคลำไส้หรือกระเพาะอย่างเงี้ยก็ควรหลีกเลี่ยงพวกของเหนียวหรือว่าของที่มีลักษณะเคี้ยวยากย่อยยากแบบนี้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์นะครับเพราะว่าถ้าทานมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ เกิด ลำไส้อักเสบได้หรือว่าอาจจะมีอาการรุนแรงไปถึงปวดท้องรุนแรงอาเจียนหรือว่าอุจจาระเป็นเลือดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับใครจะเชื่อล่ะครับว่าขนมกินเล่นก็เป็นอันตรายได้ครับยังไงก็ดูแลคนใกล้ชิดหน่อยแล้วกันนะครับกินแต่พอดีออกกำลังกายกันด้วยนะครับจะได้ ห่างไกลจากสิ่งที่เราไม่อยากเกิดขึ้นก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโอเคใครที่ชอบกินขนมก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ